สวัสดีครับ FC ทุกท่าน วันนี้พี่เพชรมีเรื่องหลอนมาเล่าให้ฟัง เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อ 40 ปีที่แล้วนั้น หมู่บ้านที่พี่เพชรอาศัยอยู่ ทุกหลังคาเรือน จะต้องใช้ตะเกียงแก๊ส ตะเกียงน้ำมัน เอาไว้ส่องให้แสงสว่างในยามค่ำคืน เพราะว่าไฟฟ้าไม่มีถนนในหมู่บ้าน ก็เป็นถนนดินทราย และเวลามีคนเสียชีวิตแต่ละครั้ง จะต้องเอาไปเผาในป่าช้า เผากองฟอนแบบวิถีบ้านๆ และทางที่จะไปที่นาของพี่เพชรนั้น ก็ต้องผ่านป่าช้าโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ วันนั้นพี่เพชรยังจำได้ดี มันเป็นค่ำคืนที่ฝนตก ชาวบ้านก็ออกไปหากบหาเขียด โดยใช้ตะเกียงแก๊สส่องนำทาง <coughs> พี่เพชรก็ออกไปหากบหาเขียดเช่นกัน คืนนั้นฝนตกพรำๆกบเขียด มันก็ร้องระงม พี่เพชรก็จับกบจับเขียดอย่างเพลิดเพลิน จนลืมไปว่าตอนนี้ พี่เพชรได้เดินหลงเข้าไปในป่าช้า โดยที่ไม่รู้ตัว และก็หากบหาเขียดต่อไป แล้วจู่ๆพี่เพชรก็ได้ยินเสียงแว่วลอยตามลมมาเสียงนั้นมันช่างเย็นยะเยือก และพี่เพชรก็เดินออกตามหาเสียงนั้น เพราะคิดว่าน่าจะเป็นชาวบ้านที่มาหากบหาเขียด ตามวิถีบ้านๆ จู่ๆพี่เพชรก็มองเห็น อะไรบางอย่าง พอฟ้าแลบพี่เพชรก็รู้ทันทีว่าเป็นผู้หญิง นุ่งผ้าถุงยืนหันหลังให้อยู่ โดยที่ความที่เป็นเด็กไม่ได้คิดอะไร ตะโกนเรียก น้านะ มายืนอยู่มืดๆคนเดียวทำไมเนี่ย ไม่มีเสียงตอบกลับมาพี่เพชรก็เลยเดิน เข้าไปหา พอพี่เพชรใกล้ถึงตัวผู้หญิงคนนั้น แสงสว่างจากตะเกียงทำให้มองเห็นใบหน้าของผู้หญิงคนนั้น หัวใจพี่เพชร ตกไปอยู่ตะตุ่มทันที เพราะผู้หญิงคนที่พี่เพชรเห็นนั้น เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน แต่เขาได้เสียชีวิตไปแล้ว และผู้หญิงคนนั้นก็จ้องมองมาทางพี่เพชร ที่พี่เพชรยืนอยู่ แล้วเขาก็ยิ้มแบบเศร้าๆ แล้วก็หายวับไปต่อหน้าต่อตา พี่เพชรก็ยืนตั้งสติ สักพักใหญ่ๆพอได้สติ พี่เพชรก็รีบเดินออก โดยไม่สนใจกบเขียด ระหว่างเดินอยู่นั้น ก็สังเกต เห็นว่า นี่เราเข้ามาอยู่ในป่าช้า ตอนไหนเนี่ย พอพ้นจากป่าช้าพี่เพชรก็รีบโกยอ้าวกลับบ้าน ไปเล่าให้พ่อกับแม่ฟัง พอตอนเช้า พ่อกับแม่ก็พาพี่เพชรไปที่วัด ไปขอให้หลวงพ่อ อาบน้ำมนต์ให้ และหลายวันกว่าที่อาการขวัญผวาจะหายไป สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า บาย